สวัสดีค่ะ FC นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ <laughs> นั่งคุยคือเก่าค่ะนะคะนั่งคุยกันคือเก่าค่ะทำคลิปค่ะนะคะทำมาโดดแล้วนะคะ ทำมาโดดแล้วนะคะ FC กับเบิงอยู่เด้อค่ะนะคะไม่ได้ว่าไผ่เด้อค่ะนะคะ ไม่ได้ว่าใครนะคะ แล้วก็อย่าร้อนตัวด้วยนะคะ พูดถึงนะคะ พูดถึงนะคะ พูดถึง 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 <laughs> พูดถึงไม่ได้ว่าไผค่ะนะคะไม่ได้ว่าไผอย่าเสียเวลานะคะ อย่าเสียเวลานะคะ กับคนประเภทนี้นะคะ ตบหัวแล้วลูบหลังนะคะ ตบหัวแล้วลูบหลัง FC นะคะ FC บอกนะคะ FC บอกนะคะ ตบหัวแล้วลูบหลังนะคะ ยากหน่อยนะนะคะ FC บอกว่าพี่พลอย <coughs> ยากหน่อยนะ หน้าไม่ด้านพอวางทีเนาะ ตบหัวแล้วมาลูบหลัง เขาบอก แล้วก็คงยากหน่อยนะว่าจะดี FC เบานะ FC เบานี่เอาคำ FC มาเบาเด้อนะคะ FC บอกว่าพี่พลอยตบหัวแล้วลูบหลังว่าสันเดนะคะ ยากหน่อยนะเพราะว่าใจเราไม่ด้านพอว่าสันเดนะคะพี่พลอยว่าอีหยังวะพี่พลอยก็เลยว่าอีหยังวะ อะไรก็เลยบอกคำนี้เนาะนะคะ ไม่รู้บอกให้คิด ตบหัวแล้วลูบหลัง ใจไม่ด้านพอก็ว่าอย่างนี้นะเป็นเพลงของใครก็ไม่รู้เขาพูดอะนะเออนะเราก็เลยหัวเราะอะไรประมาณนี้นะคะ FC นะคะบอกว่าพี่พลอยก็เลยหัวเราะนะคะ ก็เลยหัวเราะว่าคำเว้าคำนี้เปรียบเทียบคำนี้นะคะให้ไปคิดกันเอาเองเด้อก็ไม่ได้ว่าไผเราก็อย่าเดือดร้อนก็แล้วกันนะคะบ่ได้เอ่ยชื่อใครบ่ได้อีหยังเราก็อย่าเดือดร้อน อย่ามาคิดว่าหาว่าคนนู้นว่าคนนี้ว่านะคะ FC เพิ่นก็เว้ามานะคะพี่พลอยใจไม่ด้านพอนะคะตบหัวแล้วลูบหลังเพิ่นก็บอกคำนี้เนาะจักว่าอีหยังนี่พลอยก็บ่ฮู้เรื่องคือกันนะคะก็ไปคิดเอาเองก็แล้วกันนะคะเราก็บ่ว่าใครเราก็บ่อยากไปว่าใครเราก็บ่เอ่ยชื่อใครนะคะ FC บอกว่าดูเอาเองสังเกตเอาเองนะคะ เพราะว่าเราไม่มันเขาที่ว่าแบบว่าหน้าบ่ด้านพอก็จะว่าทีนะเขาก็เลยบอกว่าใจไม่ด้านพอว่าซั่นเด้นะคะ พี่พลอยก็เลยเป็นตาอยากหัวนะคะ FC นะคะ <laughs> ก็เลยเป็นตาอยากหัวก็ให้สังเกตเอาเองเด้อนะคะ FC นะคะ นะคะก็จะว่าอย่างบางคนก็ท้อแท้นะคะ บางคนก็ท้อแท้แล้วนะคะ บางคนก็ท้อแท้แล้วนะคะ เอ้าท้อแท้ก็สิเฮ็ดจังไดนะคะอ้าวก็บ่ได้ว่าใดแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปไสดอกนะคะก็อยู่กับพวกเฮานี่แหละนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ท้อแท้นะคะท้อแท้เนี่ย ท้อแท้กับการที่ว่ามันไม่ชัดเจนว่าซั่นนี้นะคะ มันไม่ชัดเจนนะคะ มันไม่ชัดเจนนะคะ เขาก็เลยท้อแท้เขาก็เลยบ่อยากที่ไปยุ่งนำอีหยังประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่ตรงเนาะนะคะเพิ่นคนที่ตรงนำอีหยังนำเราเพิ่นก็ฮู้อีหยังมาหลาย ๆ อย่างนะคะ เพิ่นฮู้แท้เพิ่นถึงบ่ถึงเว้า ถ้าเพิ่นบ่ฮู้แท้เพิ่นบ่เว้าดอกนะคะ สิมาตั๋ว FC มันก็ตั๋วบ่ได้แม่นบ่ค่ะนะคะ มันบ่แม่นนะคะ ให้ไหลลื่นขนาดไหนนะคะ ให้ไหลลื่นขนาดไหน แต่ก็ตั๋ว FC บ่ได้นะคะ FC เพิ่นสิเว้าหรือบ่เว้าเท่านั้นล่ะนะคะ แล้วพวกเฮานะคะ พวกเฮาก็รู้อีหยังหลายๆอย่าง พวกเฮาก็บ่เว้านะคะ แล้วสิเว้าเฮ็ดหยังนะคะ เว้าเฮ็ดหยังนะคะ เว้าไปก็ส่ำนั่นนะคะ เฮาเฉยๆไว้ดีกว่านะคะ เฉยไว้ดีกว่านะคะ FC นะคะ เดินหน้าไปกับน้องหล่านะคะ เดินหน้าไปกับน้องหล่าเท่านั้นนะคะ เดินหน้าไปทางการทำงานดีกว่านะคะ นะคะ แต่ว่า FC เพิ่นก็เว้าอยู่เนาะนะคะ แบบว่าจั่งใดมันก็บ่ลืมดอกว่าซั่นเด้นะคะ ถึงจะว่าให้ข้ามไปให้เรื่องเก่าเรื่องอีหยังก็ตามแต่ จั่งใดมันก็บ่ลืมว่าซั่นเด้ เอ้า บ่ลืมโตก็เก็บไว้ในใจเนาะนะคะ FC นะคะ โตบ่ลืมโตก็เก็บไว้เอาไว้ในใจ แล้วก็บ่ต้องไปเว้ากับไผ พลอยก็สิบ่เว้ากับไผค่ะนะคะ พลอยบ่อยากเว้ากับไผ ถึงพี่พลอยอีหยังมา พี่พลอยก็จะไว้อยู่ในใจ ถึงสิรู้อีหยังมาแด่ บ่รู้อีหยังมาแด่ แต่ก็เอาไว้ในใจ บ่เว้าออกมาค่ะนะคะ แล้วก็บ่อยากให้ใครมาถามพี่พลอยซ้ำนะคะ พี่พลอยอยากให้เบิ่งคลิปเอา ให้เบิ่งคลิปไปแล้วก็ให้สังเกตเอานะคะ แล้วก็บ่ต้องมาถามพี่พลอยเด้อ ผู้ใดผู้ใดเว้าอีหยังนะคะ พี่พลอยบ่ตอบค่ะนะคะ แล้วก็อย่ามาถามพี่พลอยนะคะ พี่พลอยให้สังเกตเอาเด้อค่ะนะคะ การเฮ็ดงาน การอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ FC ก็ใหญ่แล้วเนาะนะคะ สังเกตเอานะคะ แต่ว่าเขาว่า พี่พลอยตบหัวแล้วลูบหลัง ทำใจบ่ได้ เพิ่นก็เว้านี่ใจไม่ด้านพอ เพิ่นก็เว้าคำนี้เนาะ มันอีหยังเนาะ ทีแรกพี่พลอยก็อีหยังเนาะ ก็ยังไปคิดอยู่พักหนึ่ง อ๋อ นะคะ นะคะ ถ้าเว้าคำนี้ออกมาเฮาก็ฮู้นะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่สามารถที่จะเว้าอีหยังได้นะคะ ก็ยังว่าดู มันก็เอาไว้ที่ในใจเฮานี่แหละ เอาไว้ในใจเฮานี่แหละนะคะ ว่าอีหยังคืออีหยังนะคะ ห้ามเว้าเด็ดขาด พี่พลอยก็สิบ่เว้าค่ะนะคะ ผู้ใดถามพลอย พี่พลอยก็บ่เว้า ให้สังเกตเอา ให้คิดเอา สังเกตเอานะคะ มีอยู่อย่างเดียวนะคะ อีหยังก็ตามแต่นะคะ ให้ออกจากปากมาจากน้องหล่า ให้ออกจากปากกับน้องหล่า กับทางบ้านฮักนะคะ ทางบ้านฮัก ตั้งแต่อีหยังก็ตามแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาคุยกัน เราต้องรอฟัง เราต้องรอฟังตรงนั้นนะคะ ว่าเขาสิชี้แจงอีหยังออกมา เฮ็ดอีหยังออกมานะคะ เขาเฮ็ดออกมาแบบนี้ก็ฮู้กันแล้วนะคะ ว่าอีหยังอีหยังนะคะ นะคะ นะคะ ไผก็สิมาเป็นแบบมาตัดสินอีหยังบ่ได้ดอกนะคะ ต้องให้ว่าแล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันมาว่าสิเอาจั่งใด ครั้งที่แล้วมันผิดพลาดบ่ ถ้าผิดพลาดเขาต้องเปลี่ยน เขาก็ต้องเปลี่ยนระบบงานแม่นบ่ ครั้งที่แล้วมันผิดพลาดแล้ว เขาต้องเปลี่ยนระบบงาน มันก็เรื่องปกติ พอเปลี่ยนแล้วสิฮับได้บ่ ฮับได้ก็ไปนำกัน เดินไปนำกัน ถ้าฮับบ่ได้เขาก็บ่ได้ว่า ฮับบ่ได้เขาก็บ่ได้ว่า ถ้าฮับได้เขาก็เดินไปนำกันนะคะ FC ทุกคนรักน้องหล่านะคะ ฮักน้องหล่านะคะ FC พร้อมที่จะเดินไปกับน้องหล่า เพราะว่า FC เพิ่นบอกแล้วนะคะ ว่าน้องหล่าเป็นคนที่ว่าน่าสงสาร กับพี่พลอยก็บอกแล้วนะคะ ว่าน้องหลาน่ะเพิ่นฮู้หมดแล้วล่ะนะคะเพิ่นสิเว้าหรือบ่เว้าเท่านั้นนะคะน้องหลาเป็นคนที่สังเกตการเก่งมีมันสมองหัวสมองดีดีน้องหลานะคะ สังเกตการเก่งว่าอีหยังอันนู้นมันต้องมาจังซั่นอันนั้นมันต้องมาจังซี่แบบโน้นแบบนี้นะคะน้องหลาสังเกตเก่งค่ะนะคะ แม้กระทั่งคำเว้าคำพูดคำจาของคนนะคะน้องหลาบ่แม่นเด็กน้อยนั่นเด้อน้องหลาเป็นคนที่ฉลาดพี่พลอยบอกแล้วนะคะเล่นกับใครบ่เล่นอย่าไปเล่นกับน้องหลานะคะ นะคะน้องหลาที่เว้าหรือบ่เว้าเท่านั้นถ้าเว้าขึ้นมาเนี่ยเห็นว่าเดือดร้อนกันดิ้นกันพัดพาดพัดพาดนะคะพอเว้าขึ้นมากระดิ้นกันพัดพาดพัดพาดเป็นแถวนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้มีอีหยังนะคะก็บ่ได้มีอีหยังที่ดิ้นหรือบ่ดิ้นเขาก็บ่ได้สนใจนะคะ นะคะ ถ้าคิดว่าดีเองแล้วนะคะ ดีแล้วก็เดินต่อไปนำกันได้ แต่คิดว่าบ่ดีนะคะก็หยุดแต่เท่านั้นตัวเขาบ่เห็นมีอีหยังนะคะ เขาบ่ได้ห้ามบ่ได้ว่าอีหยังแล้วเขาก็บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยอีหยังซ้ำนะคะก็แล้วก็อย่าเดือดร้อนกันได้นะคะ เขาบ่ได้เอ่ยชื่อก็หาว่าแบบว่าเขาว่าตัวเองเขาบ่แม่นคือกันค่ะนะคะบอกแค่นี้นะคะ <coughs> FC เบิ่งอยู่ค่ะนะคะว่าผมสังเกตดูค่ะ ผมสังเกตอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังสังเกตอยู่ว่าจะเด็กก็ถึงได้ว่าพี่พลอยนะคะ ไม่หนักแน่นนะคะ ใจไม่ด้านพอว่าจะเด็กนะคะเพิ่นยังเว่าคำนี้นะคะคำเนี่ยเป็นคำที่เจ็บแสบที่สุดนะคะ เจ็บแสบที่สุดใครเว้าอหย่างไว้ใครคิดอหย่างไว้นะคะก็ถึงว่า FC บอกว่าใจไม่ด้านพอ <laughs> FC บอกคำนี้เนาะนะคะ ตบหัวแล้วลูบหลังนะคะ ใจไม่ด้านพอ บางเขาจะเปรียบเทียบว่าหนาบ่ด้านพออย่างมันก็จังไดอยู่นะคะก็เลยเอาแค่ว่า <coughs> ใจไม่ด้านพอว่าซ่านนะคะ เอานะคะ FC นะคะ ติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะ FC นะคะ ว่าผู้ใดเป็นจังไดนะคะใหญ่กันแล้วเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ